สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กับรายการนะครับจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการนะครับที่จะมีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรบ้างไปติดตามชมกันนะครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญเจ้าพ่อเสือครับเสาชิงช้ารุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีครับเนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อพันธ์วัดอินทารามนะครับปีสองห้าสามสี่เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับพิมพ์นั่งยองเนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านต้นครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งจตุรงค์นะครับวัดสุทัศน์ปีสองสี่เก้าศูนย์เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับพระบูชาหลวงพ่อโสธรปีสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะครับหน้าหนุ่มไข่ปลาถี่นะครับปีสองสี่แปดสามเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปีสองห้าห้าห้าเนื้อทองคำนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับอันนี้เป็นปีสองห้าสี่เก้านะครับเนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญพญานาคโคดดาวหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคครับปีสองห้าหนึ่งแปดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นแจกกฐินปีสองห้าหนึ่งแปดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสิบอันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมสถิตินะครับและสรุปออกมาเป็นข้อมูลช่วงเล้งราคานะครับ หวังว่าจะมีพระถูกใจเพื่อนๆบ้างนะครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับทีมงานเราจะรวบรวมคอมเมนต์นะครับมาตอบทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจและ Facebook พระเครื่องสามมิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ